วันนี้เราจะไปทำขนมขายหารายได้เสริมในช่วงปีใหม่กันนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็พบกับครัวปั้นแป้งนะคะพี่แขกก็ จะพามาทำขนมนะคะที่ขายดีนะคะในช่วงปีใหม่ค่ะวันนี้ก็คือ เค้กส้มโบราณนะคะ นี่เป็นแบบนี้ พี่แขกก็จะมาทำขายนะคะแพ็ค5ชิ้นแบบนี้ค่ะ ก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะเผื่อว่าจะเป็นแนวทางแล้วก็ เป็นการสร้างแรง บันดาลใจนะคะในการทำอาชีพหรือว่ารายได้เสริมนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิธีทำนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้พี่แขกด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำนะคะเดี๋ยวพี่แขกจะกินเราก็มาดูเนื้อเค้กกันก่อนนะคะว่า รสชาติหรือว่าหน้าตาเนื้อเขาเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะเนื้อเขานะคะ นี่เนื้อเขา
วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะคะก็จะมีไข่ไก่เบอร์2ค่ะ5ฟอง น้ำตาลทราย100กรัมแป้งอเนกประสงค์110กรัม SP 15 กรัม เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชาผงฟูเศษ1/4ช้อนชา น้ำเย็นนะคะ50กรัมเนยละลาย30กรัมกลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา แล้วก็จะมีแยมนะคะอันนี้เป็นท็อปปิ้งค่ะเพื่อนๆจะใช้ filling ก็ได้นะคะ แล้วก็บัตเตอร์ครีมสำหรับแต่งหน้าค่ะ ค่ะแล้วก็จะหยอดใส่ถ้วยแบบนี้นะคะพิมพ์ขนาด2816ค่ะหรือเพื่อนๆจะใช้3219ก็ได้นะคะ เริ่มแรกเราก็จะใส่ไข่ลงในโถตีค่ะ น้ำตาลทราย ตามด้วยกลิ่นวานิลา ตามด้วย SP ค่ะ SP 15 กรัมก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อ เสร็จแล้วเราก็จะร่อนแป้งค่ะ ผงฟูแล้วก็เกลือนะคะร่อนรวมกันได้เลยค่ะ เมื่อร่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ในโถตีกันนะคะ ค่ะ เมื่อใส่เสร็จเราก็จะใช้ไม้พายยางเนี่ยค่ะ คนเพื่อลดการฟุ้งกระจายของแป้งนะคะ เมื่อเราคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่เครื่องเลยค่ะ ใช้ความเร็วปานกลางก่อนนะคะ สักประมาณ 1 นาทีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ไม้พายางเนี่ยค่ะ เกลี่ยขอบอ่างก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ปิดเครื่องค่ะ เกลี่ยแป้งนะคะที่ติดขอบอ่างค่ะ ทีนี้เราก็จะใช้ความเร็วสูงสุดนะคะในการตีค่ะ ตีให้เขาเป็นครีมขาวนะคะ ฟูนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องฟูมาก เราก็จะเห็นว่าเนื้อขนมเราเนี่ยฟูขาวขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำเย็นลงไปค่ะ เย็นจัดก็ได้นะคะ ใส่เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องใช้ความเร็วสูงค่ะ เหมือนเดิม ในการตีนะคะ เพื่อนๆก็สังเกตเนื้อดูนะคะ เพราะว่าบางทีจับเวลาเนี่ย จะไม่ค่อยแน่นอนนะคะ เพราะเครื่องตีแต่ละเครื่องเนี่ยจะตีออกมาไม่เหมือนกันค่ะ ใช้เวลาไม่เท่ากัน เราก็ต้องสังเกตดูเนื้อเอานะคะ เดี๋ยวพี่แขกก็จะเกลี่ยขอบอ่างอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้ส่วนผสม น้ำกับเนื้อเค้กเนี่ยเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ตีต่อด้วยความเร็วสูงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คเนื้อกันค่ะ เนี่ยค่ะ พอเกลี่ยแล้วเขาจะเป็นร่องนะคะ ไม่คืนตัวแบบลงไปง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมา ลดความเร็วลงค่ะ เพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีนะคะ ในการไล่ฟองอากาศ เราก็ลดความเร็วลงค่ะ ลดลงเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึง เบอร์ 1 ค่ะ ตอนนี้ก็เนียนได้ที่แล้วนะคะ พี่แขกจะลดเหลือความเร็วเบอร์ 1 นะคะ แล้วก็ใส่เนยละลายลงไปค่ะ ค่ะ เราก็จะตีประมาณ 1 นาทีนะคะ เดี๋ยวพี่แขกก็จะใช้ไม้พายยางค่ะ เกลี่ยนะคะ เนยลงไป เสร็จแล้วเราก็เปิดเครื่องนะคะ ใช้ความเร็วปานกลางค่ะ สักแป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องนานค่ะ แล้วเราก็จะหรี่ความเร็วค่ะ เหลือเกียร์ 1 นะคะ ระหว่างนี้เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะใช้ไฟ 160 องศาค่ะ เนื้อขนมเราก็เสร็จแล้วค่ะ วันนี้พี่แขกจะใช้ถุงบีบนะคะ แบบนี้ ก็ตักขนมใส่ถุงบีบเลยจ้า แล้วก็ หยอดลงไปในถ้วยได้เลยค่ะ ไม่ต้องหยอดเต็มพอดีนะคะ พองๆไว้นิดนึงค่ะ เพื่อให้เขาฟูนะคะ จะได้เต็มถ้วยพอดี ตอนนี้พี่แขกก็หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ประมาณ 25 ถ้วยค่ะ เสร็จแล้วพี่แขกก็จะใส่เตาค่ะ จะใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะคะ ไฟ 160 องศาค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเปิดเตาดูแล้วค่ะ อันนี้ถ้วยพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คดูกันว่าสุกหรือยัง โดยใช้ไม้นะคะ จิ้มลงไปค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีเศษขนมติดนะคะ แล้วหน้าเขาตึงๆก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูถ้วยเล็กกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็สุกเหมือนกันค่ะ พี่แขกก็จะเอาออกมานะคะ แล้วก็วางผึ่งลงบนตะแกรงค่ะ ให้เขาเย็นนะคะ เย็นสนิท ถ้าเพื่อนๆมีถาดหลุมที่เป็นเรียบๆนะคะ ไม่หยักแบบนี้จะดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูเนื้อกันก่อน นี่ค่ะ เขาก็จะนุ่มนะคะ มีความยืดหยุ่นดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมแยมค่ะ วันนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้พี่แขกจะใช้แยมท็อปปิ้งนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ filling ได้ค่ะ ใส่น้ำร้อนนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ แยม 200 กรัมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ปั่นให้เขาละเอียดค่ะมาเตรียมแยมแต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็จะมาลุยแต่งหน้าเค้กกันเลยค่ะ จะแต่งยังไงหรือว่า ถนัดแบบไหนก็ ได้หมดนะคะ หน้าขนมของเราก็ เวลาเย็นแล้วก็ยุบลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องซีเรียส เนี่ยค่ะ ปาดให้เลี่ยมนะคะ แต่ชอบแยมเยอะแยมน้อยเราก็ ตามความถนัดค่ะ ตามความชอบของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ครีมทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีชมพู สีขาว แล้วก็สีเขียวค่ะ พี่แขกก็จะใส่สีผสมในถุงร้อนนะคะ สะดวกดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้กระดาษลอกลายค่ะ กระดาษที่เรารองถาดนะคะ ตัดเป็นสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็ม้วนทำเป็นกรวยค่ะ เพื่อใช้แต่งหน้าเค้กค่ะ อันนี้ก็วาดลวดลายได้เต็มที่เลยนะคะ เพื่อนๆมีไอเดียอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้พี่แขกก็จะแต่งแบบ หน้าแบบเค้กโบราณนะคะ เดี๋ยวเราก็มาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะ คือแต่งหน้าดอกไม้ข้างบนนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้พี่แขกจะ ใช้หัวบีบนะคะ เบอร์ 2D ค่ะ ที่บีบคุกกี้เนี่ยค่ะ ก็จะใส่ ในถุงเป็น2สีนะคะ สีขาวกับสีชมพู แต่งไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มือใหม่ไม่เคยทำก็สามารถบีบดอกไม้ได้ค่ะ แค่นี้ก็สวยงามแล้วค่ะ เหมือนกับเค้กโบราณ ที่เขาขายตามท้องตลาดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พี่แขกจะตกแต่งด้วยสีเขียวค่ะ อีกสักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เพิ่มใบไม้ให้เขาค่ะ ใบไม้ก็ทำไม่ยากนะคะ ใช้ อันเมื่อกี้เลยค่ะ ที่เราบีบเส้นสีเขียวนะคะ ก็ตัดเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ สามเหลี่ยมเหรอ ตัด เป็นเหมือนปากฉลามอะค่ะ ตัดสองข้างนะคะ ให้เท่ากันค่ะ แล้วเราบีบใบไม้ออกมาจะเท่ากันนะคะ แบบนี้ เมื่อตัดเท่ากันแล้วเราก็ใส่ใบไม้เลยค่ะ ตกแต่งให้สวยงาม ต้นทุนวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะคะ พี่แขกก็ขึ้นไว้ บนวิดีโอแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูและลองคำนวณดูค่ะว่าอยากขายราคาเท่าไหร่นะคะ